แน่สวยครับ
สายสี่สายสี่
ไซส์สี่ครับ สุดยอดครับโอ้โหวัดกันกระจายเลยนะครับ
สร้อยสร้อย
สวยครับไซส์สวยครับ ครับผมแล้วนะครับนี่ตัวแรกมาอย่างไวเลยนะครับยังไม่ทันได้เปิดกล้องเลยนะครับก็คือตีเบ็ดทิ้งไว้นะครับมาถึงปุ๊บก็ประกอบคันคันหนึ่งนะครับแล้วก็ตีเหยื่อทิ้งไว้คันหนึ่งนะครับหันมาอีกทีนะครับกินเลยนะครับเลยไม่มีช็อตให้นาๆดูนะครับเนี่ยครับแต้มแรกมาแล้วครับผม เดี๋ยวมาลุ้นตัวต่อไปกันครับ มาครับอีกหนึ่งแต้มครับอันนี้ก็เพิ่งลงไปนะครับกินเลยนะครับนี่ใส่สวยๆครับผมเดี๋ยวมารับชมแต้มต่อไปครับ
วัดกันกระจาย อยู่ไหม เบา โจ้ไปเฉยป่ะ เอ้ยหมาอยู่
ครับผมมาแล้วครับแต้มที่สองครับนะครับ
หนูปั้นเล็กๆไว้
อันนี้ คันเดียวเลยนะครับ
ไอ้ไอ้ไม้หนูหนูนี่
เพราะว่า คันที่สองคันที่สามยังไม่ทันประกอบลงเลยนะครับอันนี้ ตีไปก็คือคันเดียวก็คือเมื่อกี้ได้มาแล้วแต้มหนึ่งนะครับแล้วก็ ปั้นเหยื่อตีลงไปอีกคันเดียวเนี่ยคันเดิมเนี่ยครับก็กินอีกนะครับยังไม่ทันประกอบคันสองคันสามเลยนะครับโอเคครับเดี๋ยวมาติดตามผลงานกันครับว่าวันนี้จะได้นะนะได้ชมกี่แต้มครับผม
ทำอะไรก่อน ทำอะไร
โอ้ตัวใหญ่ สองตัว
ตัว
ปลาทูปลาทู
เอ้ยวันนี้ตะเพียนเข้า
เนี่ยครับนะครับ อันนี้สองตัวเลยครับกินทีเดียวสองตัวเลยนะครับคันเดียวนะครับคันเดิมเนี่ยนะครับ <laughs> อันนี้สองแต้มเลยครับ นะครับมาอีกหนึ่งแต้มนะครับโอ้โหวัดกันกระจายเลยนะครับ
สร้อยสร้อย
สร้อยครับผม สวยงามครับ มาแล้วครับผมอีกแต้มนะครับ โอ้โหกินจัดวัดกระจายวัดกระจุยเลยนะครับโอ้โห อะไรครับผมสารวาส ครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมแล้วก็น้าๆที่มีใจรักในการตกปลานะครับวันนี้ก็ ผมพาน้าๆทุกคนนะครับผมมาตกปลากันที่แม่น้ำเจ้าพระยานะครับหมายนี้ก็จะเป็นหมายเดิมคลิปที่แล้วนะครับเป็นหมายแม่น้ำเจ้าพระยาตรงอำเภอไชโยนะครับผมจังหวัดอ่างทองนะครับ วันนี้ก็มากับหลานครับเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ตกเป็นหน้าดินนะครับผมลงคันเบ็ดไว้ทั้งหมด สามคันนะครับ เหยื่อที่ใช้ก็จะเป็นขนมปังแล้วก็ไผ่เขียวนะครับ แล้วก็เบ็ด ตัวหน้าเกี่ยวด้วยเม็ดโฟมนะครับวันนี้มาก็สภาพหมายน้ำลงค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็ยังไม่มี นานะนักตกปลามาเลยนะครับก็เดี๋ยวมารอลุ้นกันนะครับว่าวันนี้จะมีผลงานให้นานาได้รับชมกี่แต้มนะครับไปครับลุ้นพร้อมกันครับผม
กระมังเหรอ เปล่าวะ
มาอีกแต้มแล้วครับมานะครับวันนี้เป็นปลากระมังนะครับกำลังนั่งกินข้าวอยู่พอดีเลยนะครับ
เนี่ย เฮ้ย
ปลาอะไร
ตัว เดี๋ยว
หางแดงใหญ่
แดงใหญ่
หางแดงใหญ่
โอ้โอ้ คาดเดาว่าจะเป็นกระมังใหญ่ นี่ไงเทียน
ตะเพียน เพียนใหญ่
อุ้ยเฮ้ยเฮ้ยเร็ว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  โอ้โห
ดีนะ ดีนะที่ที่หนูหนูอยู่ริมริมอ่ะ
เออ
ไม่นั้นนะพี่อดเลยอะ
เอาโอเค
เอาเอา เอาครับกินคู่เลยครับ กินคู่สองกินคู่สองตัวเลยครับ
ใหญ่วะ
พอดเลย หนูหลุดว่ะ
ฮะ
หลุด
อ้าวคันนี้หลุดไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยว
ใหญ่
เดี๋ยวมาดูตัวนี้ครับ <laughs> มาดูตัวนี้ครับ
จะไหวป่ะ
ตะโกกมั้ง ถวายไม่น่าใช่
หลุดไปแล้วแน่เลย
หืม
หลุด
แงเมื่อกี้ยังเหม็น
เฮ้ยใหญ่ ใหญ่โอ้โห
แงเมื่อกี้ยังเหม็น
เนี่ยครับนะนะ มาอีกแต้มแล้วนะครับอันนี้ไซส์ค่อนข้างดีเลยนะครับกระมังไซส์เกือบฝ่ามือเลยนะครับ โอเคครับเดี๋ยวไปลุ้นตัวต่อไปครับ มาครับอีกหนึ่งแต้มครับกระมังครับนี่ไซส์ฝ่ามือเลยครับ ไซส์สวยเลยครับนี่กินเบามากนะครับ แทบไม่รู้เลยครับ
กินซ้ายเลยถูกไหม
อ่ากระมัง ไม้หนึ่งแต้มครับสวยๆครับ ไม้หนึ่งแต้มครับ <laughs> นะครับวันนี้เป็นปากกานะครับแต่ดูไซส์ดิครับ ไซส์อนุบาลเลยครับ เนี่ยครับเดี๋ยวมาดูพี่ของพี่เขานะครับ ดึงลอกดังแกรกเลยครับ เดี๋ยวมาดูผลงานไซส์ปลากันนะครับ โอ้ตะโกกครับผมมาแล้วครับตะโกกไซส์สวยเลยครับ มาแล้วครับไซส์สวยครับไซส์สวยครับ นี่นะครับก็จะเป็นมุมที่ผมนั่งตกกันนะครับ นี่ครับวันนี้ก็เอาผ้ามาทำเต็นท์บังแดดครับแดดร้อนมากครับวันนี้ ขยงนะครับ <laughs> นะครับ ดึงแรงเลยครับ นะครับเดี๋ยวมาดูของพี่เขานะครับ ดูไซส์กันนะครับลอกออกดึงลอกออกเลยนะครับว่าจะเป็นปลาอะไรนะครับ
ไหว
มีไซส์นะครับโอ้ตะโกกอีกแล้วครับ มาอีกแต้มแล้วครับผม สุดยอดครับสรุปผลงานของหลานนะครับพอดีมีธุระนะครับจะกลับก่อนนะครับก็ไซส์สวยๆนะครับมีตะโกกแล้วก็ตะเพียนแล้วก็กระมังหลายแต้มอยู่นะครับ มาอีกแต้มครับนะนะครับอันนี้กระมังครับไซส์อันนี้ไซส์ดีเลยครับไซส์ฝ่ามือเลยครับ มาอีกแต้มครับผมนะครับกระมังครับแต่อันนี้ไม่เข้าปากนะครับติดหลังนะครับ <laughs> โฉบติดหลังนะครับ เนี่ยครับผมพี่เขาโดนแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูไซส์ปลากันนะครับ ว่าเป็นปลาอะไรนะครับ ดูนะครับ โอ้สวายครับสวายครับ โอ้ยโดนจนได้ครับ
โอ้ยเอ็นเป็นรอยด้วย โอ้โหโดนเมื่อกี้
<laughs> โอ้ไซส์ดีเนี่ย
ฮะ
ไซส์ดีเนี่ย
ครับ
อืม นี่ครับมาแล้วครับ โดนจนได้ครับ โดนจนได้ครับพี่แกเอาจนได้ครับผม แรงดีนะครับสวายแม่น้ำครับ
เดี๋ยวถึงหลิงไม่ได้ตัวเดี๋ยว เอ็นเป็นรอยด้วยเมื่อกี้ขูดเนี่ยนะ
<laughs> อืม ใช่เพราะเมื่อกี้มันดึงเข้าต่อไป
ต้องเล่นหวานหวานไม่ไหวเดี๋ยวเอ็นขาดที่ได้
เราก็ไม่มีที่ตักมาด้วยครับ
มีครับมีขอสับตรงนี้อันนี้ มาไว้หวานบอก มันดาเคยมาไว้ด้วย ออกเกี่ยวสองตัว
อืม
อ่าเกี่ยวสองตัวไม่ไปไหน
อ๋อเกลียวสองตัว
โอ้ย เกะกะจังกระเป๋า อย่างนี้ไม่ได้ตัวก็แย่แล้ว
ขอสับมันมีบ้าง
แต่จริงๆเกี่ยวตัวเดียวดีกว่าเกี่ยวกระโดงไม่ค่อยชอบอะ
ใช่
เออหลุดละเหลือตัวเดียวละ ตัว ผ่านเอ็นด้วย อือหือ อะไรไม่ว่าผ่านเอ็นนี่ ผ่านผ่าน มันจะผ่านกี่รอบ แหมผ่านสักกี่รอบไม่รู้เนี่ย เดี๋ยวขาดจนได้ เห็นเป็นร้อย อืม อย่าให้เหนื่อยตายนะเหนื่อยอะ เหนื่อยนะตาย
เรียบร้อยครับ สวย
เย็นเนี่ยวัน
นี่ครับพี่ของพี่ครับสวยๆเลยครับนี่หล่อเลยครับผมแต้มนี้
สี่สี่
ครับผมแน่สวยครับ
ใส่สี่ใส่สี่
<laughs> สายสี่ครับผม ครับผมก็สรุปผลงานนะครับวันนี้นะครับก็ได้อยู่นะครับ สวยงามเลยนะครับผม นี่ครับ นี่ครับผลงานปลารวมนะครับ สายสวยอยู่นะครับ ครับก็อย่าลืมนะครับผมถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมแล้วเดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ